ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่งาน คอนเสิร์ตรวมใจ Thai Restaurant ในค่ำคืนนี้ครั้งที่หนึ่งครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้ประกอบการร้านอาหารได้มีโอกาสเข้ามาสังสรรค์และมีความรู้จักคุ้นเคยซึ่งกันและกัน มาแลกเปลี่ยนความคิดและผ่อนผ่อนคลายอารมณ์นะฮะ เพื่อขยายตลาดสินค้าไทยในต่างแดน ให้กว้างขวางมากขึ้น และเพื่อนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลก ประการนึงก็เพื่อเปิดทางให้ภาครัฐและภาคเอกชนทำงานร่วมกัน เราเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารไทย เพราะฉะนั้นการเราก็ภูมิใจที่มีคำว่าอาหารไทย ฉะนั้นการที่พวกเราปรุงอาหารแต่ละจาน เราก็จะคำนึงถึงคำว่าอาหารไทย
ครับแล้วท่านใดที่ถือบัตรคอนเสิร์ตนะฮะหลังบัตรที่มีสติกเกอร์คำว่าสุรีอินเตอร์ฟู้ดนะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตแล้วเชิญรับ gift set ได้ตรงทางออกครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจ เอาไว้อบอุ่นนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชิดใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันนั้นยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือให้เธอแน่ใจ อยากที่จะยื กับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันนั้นยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ หากว่าเธอท้อแท้เมื่อไร ถูกสิ่งใดทำใจ ร้อนรน หากต้องการมีใครสักคน ที่พร้อมให้ความอุ่นใจ ขอเป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใยแต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง ขอ เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอ จะมอง It's so lovely. Thank you so much, sir. Thank you very much. สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะวันนี้ มาจากไกลจากเมลเบิร์นก็มาใช่ไหมคะ เพิร์ธมาไหมคะ ไม่มา สวัสดีค่ะสาวน้อยลูก ขอบคุณนะคะ อ่ะคุณแม่ลูก และหลานก็หยุดให้เราถ่าย คุณแม่อีกทีค่ะ